พูดถึงโชว์ half time เมื่อกี้หน่อยค่ะ
โชว์ก็เป็นโชว์แบบ
คลั่งรัก
เป็นโชว์คลั่งรักจะว่าคลั่งรักก็ไม่ใช่แต่ว่ามาในแนวแซ่บๆเผ็ดๆแต่ว่ามันๆหน่อยเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีสไตล์ของแต่ละตัวเองใช่ไหมฮะก็ของผมกับย่าก็จะเป็นแบบแนวแบบ บิวอัพและบิวอัพก่อนจะไปถึง part สุดท้ายของ half time ครึ่งหลังอะไรเงี้ยครับ
จริงๆนั่นคือต้องซ้อมหรือว่ามันมาจาก inner
ด้วยความที่ว่าทั้งคู่ทำงานเยอะมากครับเราก็เลยมีเวลาซ้อมเมื่อวานนี้
วันเดียว
วันเดียวครับวันเดียวแต่จริงๆทุกคนไม่รู้หรอกครับว่าท่าไหนคือท่าซ้อมท่าไหนคือท่าแบบคิดเอาสดๆบนเวทีตอนนั้นเลยก็มีอะไรเงี้ย
มีสั่งบอกได้ไหมว่าตรงไหนจะได้กลับย้อนดูกลับไปดู
ยังงงกับตัวเองอยู่เหมือนกันครับว่าทำอะไรลงไปเมื่อกี้นี้มันเกิดทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยครับ
จริงๆถ้าสดๆนี้เราต้องมีส่งซิกกันไหมว่าน้องย่ามาตรงนี้เดี๋ยวพี่แบนไปทางนั้น
มองกันตลอด <laughs> ขึ้นเวทีตรงไหนนะเพลงท่อนไหนนะอะไรเงี้ยฮะ
อ้าว อาจารย์เมื่อกี้พี่ดูจอพี่นึกว่าส่งสายตาหวานกันไม่ใช่คือเราเลิกลาก
ไกด์กันอยู่ไกด์กันอยู่ อะไรอย่างนั้น
แต่ว่าความเซ็กซี่เนาะไม่สามารถละสายตาทั้งคู่เอาพี่แบร์ก่อนพี่แบร์มาสัมภาษณ์คือชุดนี้ยังไงบ้างคะ
ชุดนี้ก็พี่ประกาศก็ตัดพี่ประกาศทำโชว์ฮะทำชุดทั้งหมดครับผมก็ ชุดนี้ก็ โชว์เซ็กซี่หน่อยให้สมกับเพลงที่เราร้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ความลึกที่สุดเลยมั้งตั้งแต่รู้จักณเดชน์มา
ถูกต้องครับน่าจะเป็นความลึกแล้วโชว์สะดือเบาๆเบาๆด้วย
เขินไหมคะเพราะว่าโดยปกติเราไม่ค่อยเห็น
อดอาหารตั้งแต่เช้าแล้วครับไม่กินข้าวเลย
แต่
ไปถึงฟิตหุ่นมาด้วยไหมคะ
มีไปซุ่มมา
แต่50 ปีช่องสามก็ต้องจัดให้เขาเนาะเต็มที่เลย
ใช่ครับใช่ก็ถือว่าเป็นงานที่ แฟนคลับช่อง3รอกันเพราะว่าหนึ่งก็คืออยากดูโชว์อยากดูงานฟุตบอลที่นักแสดงมาเตะด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นสีสันประจำปีนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นงานที่เลี้ยงขอบคุณให้กับแฟนๆช่อง3ที่ดูแลด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
แสดงว่าเมื่อกี้เราก็ทำตรงธีมก็คือคำว่าคลั่งรักเลย
คลั่งรักเลยเต็มที่
Miracle of Love
ฮะ
คู่เราคลั่งรักเบอร์ไหนคะ
Miracle of Love เราแบบคลั่งรักแบบแซ่บๆแล้วกันครับ เพราะรู้จัก
แล้ว
สู้คู่เพื่อนไม่ได้เลย
อะไรแล้วเมื่อกี้คู่เพื่อนคู่อเล็กกับโบแล้วก็คู่หมากกับคิม
มากับคิมเนี่ย
เขาจูบโชว์เลยนะ
เราดู
เขาแบบแนวเทพนิยายไง โบกับพี่อเล็กก็แนวแบบ
อเล็ก ป่ากันนะ
สนุกสนานอะไรเงี้ยเราก็มาแบบแนวแบบฉีกๆแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย
แต่ว่า international มากเลยนะ
ท่องเนื้อใหญ่เลยครับเมื่อเช้า
ค่ะแต่น้องยาย่าก็คืออาการเสียงเป็นไงบ้างแบบหลายคนเป็นห่วงมันร้อนอะงาน
ดีขึ้นหรือยังน้อง
เสียงน้องดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วแล้วก็แต่ว่ายังมีไอบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ไอมากๆทีนี้เขาก็เจ็บซี่โครงเพราะว่าไอเยอะอะไรเงี้ยครับ ก็แบบน่าจะเป็นกระบังลมอะไรพวกนี้อักเสบอะไรเงี้ยครับ
พาน้องไปหาคุณหมอ check up
คุณหมอบอกอย่างสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอ
นอนเยอะๆจริงๆอเล็กตกใจไหมตอนแรกที่ได้ยินเสียงอะ
นอนได้ ก็ตกใจครับตกใจเพราะว่าหลังจากที่เขากลับมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าเขาไม่สบายอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาไม่มันไม่ใช่โควิดอะไรเงี้ยแต่มันน่าจะเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็น
ณเดชน์ อากาศ
ไข้หวัดลงคอหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่ะ
แล้วก็เมื่อวานเนาะที่ยกเค้กมาหรือเปล่าคะที่เซอร์ไพรส์
วันเกิดน้องเป็นไงบ้าง
กลางสนามบอล
อ๋อจริงๆจริงๆก็เซอร์ไพรส์ไปแล้วครับที่วันก่อนวันเกิดเขาเพราะว่าผมมีงานไปต่างจังหวัดแต่ว่าเมื่อวานก็เป็นทางทีมงานกับพี่ก้องกับทางคุณสมรักพี่ดิวครับที่อยากจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเพราะว่า
ย้อนหลัง
เขียนได้ไหม
เป็นเดือนเดียวกันกับพี่หมากด้วยอะไรเงี้ยก็มีแบบเซอร์ไพรส์กันนิดหน่อยน่ารักดีครับน่ารักดี
จุดเทียนติดไหมสรุปมันจุดเทียนติดไหม
จุดติดจุดติดจุดติดเพราะลมมันแรงมากครับเมื่อวาน
เออ
อ่ะแล้วตอนวันจริงมีของขวัญอะไรให้น้องไหมคะ
ฮะ
มีของขวัญอะไรพิเศษให้น้องไหมคะปีนี้
มีครับมีก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือเขา request มาอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เขาเคยบอกว่าแบบเขาแบบ ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยว่าแบบ แบบอันนี้มันน่าจะใช้ดีนะอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่าซื้อให้หน่อยหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเราก็แบบโอเคงั้นเดี๋ยวแบบวันเกิดก็ซื้ออันนี้ให้ละกันเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างเขาก็มีหมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
พี่ถามที่คบกันนานๆแล้วมันยากไหมกับการซื้อของขวัญวันเกิด
แต่ละอย่าง
ยากสิยากยากยาก
อันนี้คือคบมานานซื้อเครื่องทำความสะอาดให้นี่งงนะ
10 ปี10 ต้องของ10อย่าง
เออ มันงงนะ
ไม่มันเป็นเครื่องอัดไอน้ำแบบ
อ่า
ทำความสะอาดพวก คือไม่ได้ใช้เขาเป็นแม่บ้านนะหมายถึงว่าไม่ได้จะคิดว่าน้องแบบแบบอนาคตต้องเป็นแม่บ้านหรือว่าแบบ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดบ้านเองอะไรเงี้ยเขาก็ชอบอะไรพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็คิดว่า เขาก็มีความแบบ
ให้ดูแลณเดชน์ที่ช่วย
รักบ้านเขาดูแลแบบความสะอาดในบ้านเขาตลอดอย่างเงี้ยผมว่าก็เหมาะสมกับเขาดีอะไรเงี้ย
พอเขาให้เขาถูกใจไหมตอนเห็นว่าแบบแกะมาแล้วเป็นของที่
อ่ะไม่งั้นพี่ขออนุญาตถาม
ก็
เราให้
เขาก็ดีใจครับดีใจ
ไม่พี่ย้อนถามมาตอนที่ไปกินข้าวรวมกันที่มีหมากกับคิมด้วยหลายคนเลยตั้งคำถามว่า
ไม่ได้ไป
ในรูปรวมไม่มีเราไง
ไม่ได้ไปครับ
หลายคนถามว่าอ้าวณเดชน์หายไปไหนเป็นคำถามในโลกโซเชียลมาก
ผมน่าจะถ่ายละครหรือไม่ก็ถ่ายหนังอยู่ต่างจังหวัดนะครับใช่ใช่ครับใช่
แต่เมื่อกี้เห็นบอกว่าแต่ไปฉลองกันก่อน
เป็น ก็คืนนั้นกลับไปก็ถือเค้กไปเซอร์ไพรส์น้องครับ
ณเดชน์ตกใจมากคนถามว่าเราหายไปไหนหลายคนก็ตั้งคำถามคิดไปเอง
ครับครับก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเราไม่ว่างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปกิน lunch ด้วยนะเพราะว่าแบบติดถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วแบบ เดี๋ยวจะไปหาอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าแบร์ก็คือรักย่าเหมือนเดิมเนาะ
มันเอ้ย
ครับ
เพราะว่าแฟนคลับเป็นห่วงอะไร
<laughs> รักมากกว่าเดิม
อ๋อ
อย่างงี้ไม่เห็นมา ตรงนั้นแหละแค่นั้นแหละ
ครับครับ ครับเหมือนเดิมครับ
อ๋อเหรอ
คำอวยพรปีนี้ค่อนข้างหวานมาก
ฮะ
คำอวยพร
คำอ วยพร
ครับผม คือเขาทำงานหนักมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราเองพอได้มีโอกาสได้ทำงานหนักๆเหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกว่า แบบเขาเป็นคนที่อดทนแล้วก็แข็งแรงมากๆอะไรเงี้ยครับทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบรู้สึกภูมิใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างไปในปีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้เขาได้แบบมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยวอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ย
เขาสวยขึ้นทุกวันตามที่เรา
อ๋อใช่แน่นอนแน่นอนเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
แสดงว่านี่เป็นการอวยพรสุดท้ายของการเป็นแฟนกัน
โอ้ย
ในฐานะแฟน หรือได้ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
ผ่านทุกเทศกาล
หรือได้ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
จะเอาทุกเทศกาลตั้งแต่วาเลนไทน์จนวันเกิดแล้วเนี่ย รีบกลับบ้านแล้วนะ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวอูมาเดี๋ยวอูมาอูมาอูมา
ไม่คิม
เหมือนกันเรื่องของขวัญกับอวยพรในทุกปีก็ยากยากเหมือนกันพอๆกัน
แต่ว่ามันไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน
ไม่
ยังปีหน้าได้อีกปีหนึ่ง
ยังครับยังตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ ใช่ครับ
โอเคไปขอบคุณค่ะ
โอเคครับ พี่พี่อยาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.